สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อเพื่อนพาฉันไปรักษาสิว และพาไปซื้อของต่างๆ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิว สวัสดีทุกคน วันนี้เพื่อนฉันก็จะพาไปรักษาสิวนะ คือฉันกลัวเจ็บมากๆเลยแหละ แต่ฉันก็ต้องเตรียมเงินไป เงินที่ฉันเตรียมไว้อยู่ในนี้แล้ว แต่ฉันกลัวสุดๆไปเลยว่ามันจะเจ็บไหม นี่ฉันเก็บเงินได้สองก้อน แต่เพื่อนเขาบอกว่าให้เอาก้อนเดียวก็พอ แต่ฉันเก็บเกินอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้เพื่อนน่าจะมาถึงแล้วแหละ เดี๋ยวฉันลงไปดูก่อนนะ เดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยแหละ โอ้ยรองเท้าฉันใส่อันนี้ไปแล้วกัน ลงไปกันเลย อันนี้หล่น ตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน ไปไปไปฉันไม่รู้เลยว่าตอนว่าตอนที่ฉันรักษามันจะเป็นยังไงบ้าง นี่แหละเพื่อนของฉัน อ้าว เธอมาแล้วเหรอ ทำไมเธอมานานจังเลยล่ะ อ๋อ พอดีฉันหยิบเงินน่ะเลยนะ โอเค โอเค แต่ก่อนที่เธอจะพาฉันไปรักษา เอ้ย ก่อนที่เธอจะไปรักษาสิว เธอพาฉันไปซื้อรองเท้าหน่อยได้ไหม รองเท้าอันนี้ของฉันมันเก่ามากๆแล้ว อุ๊ย รถไอติมผ่าน ฮ่าฮ่า ไปกัน โอเค เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนไปก่อนนะ ฉันจองรองเท้าไปแล้ว ฉันไม่ต้องจ่ายเงิน อ๋อเหรอ ใช่ ฉันจองไปแล้ว จองแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อย ฉันก็เลยไม่ต้องไปจ่าย ที่เพื่อนฉันตาแบบนี้เพราะว่าเพื่อนฉันสายตาสั้น ก็เลยต้องใส่แว่น เรามารอรถเมล์กันเถอะ โอเค ฮึมฮึม รถเมล์นี่ไงรถเมล์มาถึงแล้วเราขึ้นรถกันเถอะ โอเค เข้ามาถึงแล้ว อ้าว อันนี้กระเป๋าของพวกเรานี่สงสัยเราน่าจะลืมกันไว้แน่เลย เออใช่ใช่ใช่ เราไปนั่งกันเถอะ เดี๋ยวเราฝากเขาไว้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวฉันถือให้นะ เธอนั่งรอก่อนได้เลย ประกาศประกาศรถจะออกแล้วนะครับ โอเครถจะออกแล้วนะสิ อืม เดี๋ยวเราวางไว้นี่แหละ เดี๋ยวฝากเขาไว้ เฮ้ยเธอ ฉันขอเดิน เดินรอบๆดูหน่อยได้ไหมอ่ะ อืม ก็ได้นะ ฉันไม่เคยขึ้นเลย มันแบบว่าสวยสุดๆไปเลยอ่ะ ถ้าอยากเกาะเบาะอย่างนั้นสิ เออขอโทษนะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อุ๊ย อันนี้อะไรน่ะ แอบดูดีกว่า สงสัยน่าจะเป็นที่ทำกระดาษแน่เลย แอบเอากรรไกรก่อน เฮ้ย ตอนนี้รถเมล์ถึงแล้ว เธอลงไปกัน โอเค โอเค ไป นี่ไงเข้ามาถึงแล้วก่อนแรก เราต้องกดบัตรคิวก่อนนะ นี่เราคิวที่สาม เดี๋ยวเธอนั่งรอก่อนนะ เออคนเยอะจังเลย ฉันรู้สึกอายมากๆเลยที่ฉันมีสิว คนพวกนี้ไม่เห็นมีสิวกันบ้างเลย ดูสิ เออ คุณหมอคะ พอดีหนูพาเพื่อนมารักษาสิวค่ะ ที่หนูจองเคสไว้ อ้าว เออ อันนี้ก็ ก็เตรียมที่ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เอาใบนั้นมาจ้ะ แล้วก็กรอกข้อมูลตรงนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ชึบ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 อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้คนข้างในนะจ๊ะ พาคนไข้ไปด้วยนะ โอเคค่ะ นี่มาได้แล้วนะ โอเค เธอนี่แต่งตัวไม่ค่อยสวยเลยนะ เดี๋ยวเธอพาฉันไปที่บ้าน เออ ที่บ้านฉันก็ไม่ค่อยมีชุดสวยๆ เออ เอาอาหารมาให้หน่อยจ้ะ โอเคค่ะ พอดีกะจะกินก็ไม่ได้กินนะ เออ แล้วฉันต้องทำยังไงต่อล่ะ เธอยืนรอไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันให้เขากรอกข้อมูลก่อน เออ นี่ค่ะกรอกข้อมูล อืม โอเคจ้า เดี๋ยว หนูตามคุณหมอมานะจ๊ะ ฝากเงินไว้ที่เพื่อนก่อน โอเคค่ะ อืม นอนผิดทางเลย ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ หนูกลัวจังเลย มาจ้ะ จะเริ่มทำแล้วนะ อึ๊บ ก่อนแรกเราต้องฉีดยาชาก่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อนแรกเราต้องฉีดยาก่อน เดี๋ยวหมอขอไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก่อนนะ อืม อันไหนดีล่ะ เอ้ยฉันจะเลือกทำไมล่ะ อันนี้ แค่นี้มั้ง มาเลย มาก่อนแรกฉีดยาก่อนนะจ๊ะ ชึบ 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 อืม อย่า เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวคุณหมอจะถอดอันนี้ให้นะ ชึบ อืมหน้าหนูจะเป็นยังไงบ้างเหรอคะ หนูกลัวจังเลย อุ๊ย หน้าเธอน่ารักมากๆเลย ไม่ต้องกลัวนะ โอเค อ่านี่ค่ะคุณหมอ โอ้ โอเคจ้า เดี๋ยวฉัน โอ้ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเธอ ว่าเธอมีขี้แมลงวันตรงตาด้วยแหละ โอ้เหรอ ใช่ อืม อืม นี่ เดี๋ยวเรามาซื้อยาทากันก่อนนะ อันนี้เราซื้อไปดีไหมเนี่ย หยอดตรงหน้าหน้าเนี่ย เออ มาซื้ออะไรเหรอครับ เออ พอดีหนูจะซื้อยาที่ เออ ซื้ออะไรนี่แหละค่ะ มาทาหน้าเพื่อนหนู <coughs> เพื่อนหนูจะได้ไม่ต้องเป็นสิว อืม ไม่มีเลย เอ้ย มีอยู่มั้ง เดี๋ยวนะ ตรงไหนเนี่ย อันนี้หรือเปล่า แต่ น้องคนนี้เหมือนจะเคยซื้อไปแล้วนะ อ้าว เธอซื้อไปแล้วเหรอ เอาแม่น่าแม่ของฉันน่าจะซื้อมั้ง โอเคไป เดี๋ยวฉันพาเธอไปปรับทรงผมใหม่นะ ทรงผมเธอดูไม่ได้เลย โห จริงเหรอ ฮึฮึ ไม่เป็นไรนะ เธอทำอะเดี๋ยวผมเธอก็สวย โอเค โอเค นี่ฉันจะบอกให้ ห้างนี้มันห้างดังเลยนะ โห ห้างดังเลยเหรอ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มง่วงแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งง่วงสิ เดี๋ยวเราก็ต้องไปทำผมอะไรนู่นนี่อีกเยอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเธออ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อืมอืมอืมโอเค ก็ได้ก็ได้ ไปไปไป เดี๋ยวเธอเดินไปทางนี้เลยนะ ตามฉันมา โอเค อูฉันไม่ได้มาเที่ยวห้างนานแล้วนะเนี่ย อืม นี่นี่นี่ เออพี่คะวันนี้หนูจะพาเพื่อนมาทำผมอะค่ะ ดูเพื่อนหนูสิคะผมแบบว่า <coughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พี่ทำให้หนูได้ไหมคะ เออได้เลยจ้า แค่นี้สบายมาก หนูต้องการย้อมสีผมด้วยไหมคะ เออไม่ต้องค่ะไม่ต้อง หนูอยากได้สีผมเดิมนั่นแหละ โอเคจ้า เดี๋ยว เพื่อนของหนูไปนั่งรอก่อนนะ โอเคค่ะ เออเดี๋ยวไปข้างในได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ อ้าวสวัสดีจ้า หนูอยากได้ทรงผมแบบไหนหรอ เออ หนูอยากได้ทรงผม ยังไงก็ได้ค่ะ ที่มันเข้ากับหนู โอเคจ้า เดี๋ยวจะทำให้เลยนะ ตัดผมก่อนจึ๊บ อืมอืม หวีผมนิดหน่อย โอเคเสร็จแล้วจ้า ผมมันเข้ากับหนูหรือเปล่าอะคะ หนูกลัวไม่เข้ามากๆเลย เข้าสุดๆจ้า อ่ะ นี่นะคะเงิน โอเค ขอบคุณนะจ๊ะ <coughs> อุ๊ย เธอเสร็จแล้วเหรอเนี่ย นี่มันเธอจริงๆหรือเปล่า น่ารักมากๆเลย จริงเหรอ จริงๆสิ มาเดี๋ยวฉันจะพาไปเลือกเสื้อผ้านะ เดี๋ยวเราต้องไปร้านเสื้อผ้ากันก่อน ฉันว่าร้านนี้น่าจะเข้ากับเธอนะ ลองไปดูก่อนสิ โอเค เอ่ม ไหนดูสิ ตัวไหนดีล่ะ เธอลอง เธอลองไปลองตัวนี้สิ แล้วก็ตัวนี้ด้วย อุ้ยตัวนี้เหมือนนักเต้นจังเลย เอาไปอีก อะไรเนี่ย อืม ตัวไหนที่เธอยังไม่มีอีกล่ะ ฉันจำได้นะ ก็แค่นี้มั้งที่เธอมีแล้วอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยตัวนี้น่ารักมากเลย เอาไป เอาไป เธออยากได้อะไรอีกไหมล่ะ กระเป๋าอันนี้ก็น่ารักนะ เอาไหม อืม อืม เอาก็ได้ โอเค เอาใบนี้นะ อันนี้เอาไปด้วย เอาไปด้วย สวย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 เธอลอง เดี๋ยวกระเป๋านะ กระเป๋า เธอชอบสะพายกระเป๋าหรือเปล่า ก็สบายได้นะ <coughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเธอไปลองพวกตัวพวกนี้ก่อน อืมอืมอืมชื่อน้องหลบหน่อยค่ะ ไหนลองตัวนี้สิ อืม ไหนลองส่องกระจกหน่อย อุ้ยน่ารักมากๆเลยเนี่ย หน้าฉันไม่มีสิว และสวยมาก ฉันชอบมากๆเลย ไหนลองดูตัวนี้สิ อุ้ย ตัวนี้คือแบบว่า อื้อหือ มันเหมือนแบบว่าขึ้นเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็สวยเหมือนกันนะ ตัวนี้เหมือนว่า ก็สวยนะ เหมือนชุดอยู่บ้านปกติ ชุดนี้ก็สวย ไม่เหมือนกับชุดที่ฉันใส่มาเลยอะ ชุดพวกนี้สวยมากๆเลย เออ อันนี้ มันน่าจะตัวละไม่กี่บาทนะ อุ๊ยจริงเหรอ ฉันชอบ มากๆเลยแบบนี้ โอเคไป จ่ายเงินกัน มาจ่ายคิดเงินนะจ๊ะ อันนี้สาม อืม ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ้า หูถูกมากๆเลย ฉันชอบชอบชอบ เออเออเออ อย่า นี่ค่ะ โอเคจ้า ไปได้เลย นะ ขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวเธอใส่เลยนะเนี่ย กระเป๋านี้ให้ฟรีนะจ๊ะ ฉันไม่อยากใส่อ่ะ โอเค โอเค ฉันอยากใส่เป็นตัวไหนดีล่ะ ตัวนี้ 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 ฉันอยากใส่มานานแล้ว โอเค โอเค ไปไป เดี๋ยวฉันขอไปบ้านเธอหน่อยนะ ฉันจะให้เธอไปดูเสื้อผ้านะ แต่ตอนนี้ฉันขอแต่งหน้าให้เธอหน่อย โอเค ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ฉันปัดแก้มให้เธอบนรถนิดหน่อยน่ารักมากๆเลย ฉันว่าเธอน่าจะชอบลุคนี้นะ เออ จริงเหรอ จริงสิเชื่อฉันหน่อย ขึ้นมาถึงแล้วไหน ฉันขอดูชุดของเธอหน่อยสิ อุ้ยมีชุดน่ารักน่ารักเพียบเลยนี่ ชุดกระดองเต่าเนี่ย หายากมากๆเลยนะ เธอมีด้วยเหรอ อืม ฉันมีนี่แหละ อืม เดี๋ยวเธอเอาเสื้อผ้าพวกนี้แขวนไปก่อนนะ ฉันไม่มั่นใจกับชุดนี้เลย ฉันขอใส่อะไรพวกนี้ทับไปหน่อยได้ไหมอ่ะ อ้าว เธอจะใส่ทำไมล่ะ ชุดอย่างนี้ไม่สวยเลยนะ ใส่ชุดเดิมเดี๋ยวนี้เลย เออเออเออโอเค โอเค อืม นี่ไง อย่างเงี้ยแหละ สวยมากๆเลย ชุดที่เธอไม่สวยไม่สวยอะอย่าไปใส่บ่อยนะ อืมอืมอืมแล้วก็ไหนรองเท้าของเธอนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวอันนี้กล่องอะไรเนี่ยเฮ้นี่เดี๋ยวเธอมานั่ง เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันเลือกรองเท้าให้ ใส่เป็นอันนี้สิ อันนี้เธอเอาไปใส่ที่ไหน ฉันใส่อยู่บ้านนะ เธอน่าจะเหมาะกับรองเท้าแมวนะ โอ้ยขอบคุณนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมา บ๊ายบาย ปิ้ว